ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยที่แบบ ทำคลิป ทุกคลิป แล้วพยายามได้ถึง 1,000 ขนาดนี้ คือดีใจมาก จากยอดที่มีอยู่7คนที่เพื่อนติดตาม ตอนนี้มีถึง 1,000 แล้ว ก็ดีใจมากเลยทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตามนะคะ จะขยันลงคลิปค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีไอเดียคิดเลย จริงๆทุกคนไม่มีไอเดียคิดจริงๆค่ะ ก็ ดีใจมากเลยอะ <laughs> ไม่ได้จับ YouTube มานาน พอเข้ามาดูช่องตัวเองโห เยอะอะ รู้สึกแบบไม่เคยได้แบบนี้มาก่อน เพราะว่าเราก็เคยทำช่องเก่าก็ไม่เคยได้แบบนี้เลย ก็ดีใจมาก แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจ แล้วเราอยากจะพูดว่า ถ้าทุกคนอยากให้เราทำแบบไหน ทำเป็นตัวละครอะไร หรือใส่เพลงอะไร เราจะไม่ว่าแล้วพิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะตามอ่านไล่มาทีจากข้างบนมาถึงข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราจะอ่าน พออ่านแล้วเราจะไปคิดว่าทำดีไหม เราต้องการ คำพูดมากเลย เพราะว่าเราทำคลิปอะ เราหมดไอเดีย คือช่วงนี้เรารู้สึกแบบ รู้สึกหงอยมาก รู้สึกเหงา ก็เลย จะหาอะไรทำ ก็ ใครอยากให้ทำเมนอะไร ชอบตัวไหน ชอบเมนไหน ชอบวายไหม ชอบอะไรไหม ก็เขียนมา เลย อยากให้ทำตัวอะไร เดี๋ยวเราจะไปหาให้ เราทำให้อย่างแน่นอน รับรองค่ะทุกคน เฮ้ย ดีใจ วันนี้ดีใจมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามมา ก็พูดคุยกันนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็ จะคุยไลฟ์สดใน YouTube คุยกัน นั่นแหละ แต่ตอนนี้ว่าจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องดูก่อน ใช่ ต้องดูก่อน ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝากติดตามช่องนุ่นซ่าไหมเนี่ยด้วยนะคะ ก็ กดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน